โอ้ สบายดี หาก็ไปเอาเครื่องมาไปเมื่อมือตั้งแต่เช้าจำแรงเลย ไปเอาเครื่องแล้วก็ ไปเลาะ เอาเครื่องอยู่ แถวเครื่องจักสานไปหาเลยหมด เอาเครื่องไปส่งขนส่งแล้วก็มืออื่นเนี่ย ก็ต้องไปส่งเครื่องอีกเนี่ยไปตั้งแต่ ออกบ้านตั้งแต่อ่า เก้าโมงหากอะ หากอะได้มาเหือนตอนจะโมง
เดี๋ยวนี้แปด
เดี๋ยวนี้แปดโมงกินข้าวก่อน ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วจะค่อยจะมาเฮ็ดปิ้งจีนโซเอนี เอ้ยชี้ยันทอดเฮ็ดน้ำพริกกากหมู
ต้องให้หน่อย
เนาะ
เฮ็ดพริกกากหมูขายละ
หมูแล้ว
เดี๋ยวจะเฮ็ดแม่ เฮ็ดพริกกากหมูแล้วค่อยสิเปิดห้างเปิดข้าวเปียก
ไปแทนหาของฮันตา
ไปไปทำกัน ไปทำกันเมื่อนี้ธุรกิจมีพันธุรกิจเลยนะเพิ่นเว้าลงกัน
ทางไข่มุก
เด็กเฮ็ดเด็กเฮ็ด
ไม่จะรวยรวยอย่างเดียวนะทุกมือลงเลย
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้มาเฮือนเช่นเก่าเช่นเคยสังว่าบ่ได้มาดุนแล้วเนาะตั้งแต่ตอนเฮ็ดซินดาดพุ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยว่ามาเนาะถือกับมื้อวันศุกร์แน่เนาะเฮา เฮามีเวลาเนาะก็เลยว่ามา ซื้อเครื่องซื้อของซื้อซื้ออันนี้เนาะของโปรดย่าเนาะมาให้ย่ากินเนาะย่ามาแต่ไสยะแต่ว่าตอนนี้หันพอเฮ็ดหนึ่ง เฮ็ดมกเนาะเฮ็ดมกป่าเพิ่นเฮ็ดปะไว้นี่เนาะจักหน่อยเพิ่นมาเนาะเพื่อนครัวกะเปียกเบิดทุกคนกำลังสิถู อนามัยนี่แล้วก็สิติดอันนั้นใหม่ติดกันเปื้อนใหม่
สบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนตอนนี้มาเฮือนแล้วก็มาเฮ็ดครัวรักแด่ให้แม่ยา พอละเฮ็ดมกป่าแล้วแล้ว
อ่า
เออว่าสิมาหา ตุ้ยมาหาอู้แต่ว่าตุ้ยอู้บ่ทันอยู่เทื่อ
เออ
ตุ้ยอู้ยังไปฮับแม่
โดยกับ อูคำหันไปฮับแม่อยู่คลินิกเนาะ พอก็เลยว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดอันนี้ไว้เนาะหมกป่าส่วนว่าอันนี้หันเป็นเมนูโปรดของย่าเดอซันนี่ซีซีจืนเอาเนาะเพราะว่าฝนพะมาละเครื่องทุกอย่างหันเพเบิดทุกคนบ่ฮู้ว่ามันอันนั้นบ่ เดี๋ยวสิลองเสียบเบิ่งก่อนอันนี้ เดี๋ยวหน่อยสิลองเสียบเบิ่งก่อนแต่ว่าก่อนอื่นเบิดก็สิถูพื้นก่อนเพราะว่าพื้นแถวนี้หันเปียกเบิดเนาะ แถวนี้นี่ต้อมดึงออกแล้วเนาะแต่ว่าซันนี่ซื้ออันตุกก็ก็อันนั้นมาคือติดอยู่ผ่านมาหั่นแหละ ซันนี่เสียมาใส่เนาะ เฮ็ดของอยู่ของกินแล้วก่อนกินข้าวแล้วก่อนแต่ว่าช่วงยามฝนเนาะตัวนี้ค่ะนะ มันหางลิ้นมันมันมีแนวตันทุกคนน้ำก็เลยว่าล้นจากหางลิ้นมาตัวเตาแก๊สก็ได้เอาตัวน้อยนี่มาใส่ ตัวใหญ่หันแม่นเพเบิดละมีแต่ว่าช่วงแบบว่ามันแดดบอกหรือว่าจังใดเนาะเฮาไปให้ห้านเพิ่นเบิ่งให้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนเนาะ แถวนี้นะเปียกเมื่อทุกคนมันล้นออกมา มื้อนี้หันซันนี่สิมานอนพี่ มื้ออื่นยังไปเวียกอยู่ไปเวียกตอนเช้าเนาะมื้อนี้มื้อวันศุกร์ พ่อกับแม่กับต้อมเนาะเพิ่นไปไสยะอันพี่น้องเสียเนาะไปมาแล้วก็ได้เครื่องมาก็คือได้ข้าวได้ สาลีเนาะมาไว้ให้เป็ดให้ไก่กินหั้นนะทุกคน แล้วก็ได้พายามานำยาอยู่ในเพิ่นแต่นี่ฮู้ว่าเพิ่นมาซันนี่ก็ซื้อแมงอันนี้มาให้ แต่เพิ่นยังบ่ฮู้เทื่อว่าซันนี่ซื้อมาเพิ่นอยู่ในเพิ่น เดี๋ยวจืนแล้วอีหยังแล้วแล้วจึงไปให้เพิ่นกินบาดเดียวไปให้เพิ่นซีมเบิ่งบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักคือเก่าบ่เพิ่นมักอันนี้กับมักอันกุ้งปิ้งกุ้งกุ้งเผาเพิ่นมัก ทุกคนโตนี้เฮาจะบ่ทอดแล้วเด้อเนาะเนื่องจากว่าเฮามี มีเตาแก๊สเนาะเตาแก๊สเฮาหัวเดียวทุกคนซันนี่สิใส่เกลือกับแป้งนัว แล้วก็ กระเทียม กระเทียมแล้วก็เอาอันนี้ใส่ กระเทียมแล้วก็น้ำมันใส่ค่ะบ่จำเป็นต้องทอดเนาะใส่จังซี่แล้วใส่หม้อทอดไล่น้ำมันแล้วเราก็คนๆแบบนี้ทุกคน ง่ายๆ ใครสิเอาใบมะกรูดหรือว่าใบขี้หูดใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าซันนี่บ่ใส่ ใส่แต่กระเทียมก็ได้เนาะแล้วเราก็ ทอดใส่หม้อทอด หม้อทอดไร้น้ำมันแต่ว่าเราต้องการน้ำมันเนาะ ก็เลยว่าเอาน้ำมันใส่ ซันนี่สิปิ้งอ่าสิบห้านาทีก่อนหลังจากแล้วสิบห้านาทีเรามาเบิ่งเนาะถ้าว่ามันเป็นจังไดเนาะเราจึงเอาน้ำมันตื่มใส่ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ซันนี่มาเนาะซันนี่มีแจวปิ้งจีนเนาะเฮา แต่บ่ฮู้ว่าในตู้เย็นสิมีผักหยังบ่เนาะซันนี่สิเฮ็ดปิ้งจีนนี่ ปิ้งจีนผักเฮาก็บ่มีหยังหลายมีอันนี้นี่ แล้วก็ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่ ซันนี่สิปิ้ง ถ้าอูเนาะปิ้งหน่อยนึงดอกทุกคน เนี่ยทุกคนตัวนี้แม่นแจวปิ้งจีน สำเร็จรูปเนาะอูกับโตยมาละ
โอ้ สบายดี หากก็ไปเอาเครื่องมาไปเมิดมือตั้งแต่เช้าจำแรงเลย ไปเอาเครื่องและกะ ไปเลาะ เอาเครื่องอยู่ แถวเครื่องจักสานไปหาเอ้ยมด เอาเครื่องไปส่งขนส่งแล้วก็มืออื่นนี้ มันต้องไปส่งเครื่องอีกเนี่ยไปตั้งแต่ ออกบ้านตั้งแต่อ่า เก้าโมงหากอะ หากอะได้มาเหนือตอนจะโมงไปนี่
เดี๋ยวนี้แปด
วันนี้แปดโมงกินข้าวก่อน
แปดโมงปลาย
ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วจะค่อยจะมาเฮ็ดปิ้งจีนโซเอนี
<laughs> เป็นแม่ค่ะ
ไปไปค่ะ ไป
ไปเลย
ตัวย่า วันนี้วันนี้วันนี้ มาออกเบิ้งตัวเองถ่ายถ่ายรูปส่งให้อร่วยเบิ้งเออนี่เออ ไป
บ่ชูได้เห็นเลย
เนาะบ่เคยเห็นเลยเนาะ
เออชูได้เห็นได้มากไหมกี้
เฮ็ดปิ้งจีนแต่ว่ามื้อนี้เราจะเน้นผักแล้วก็มะเขือจากสวนโตยเนาะซันนี่สิเอาเป็นหน่วยแบบนี้ปิ้งเลยเนาะตอนนี้ซันนี่ปิ้งลูกซีนอยู่ ซึ่งว่าลูกซีนก็ได้ละไปให้ก็เจ้ากินเลย ซันนี่หัดกินอิ่มแล้วข้าวหั่นนะแต่ว่ามานอนพี่ซื่อๆป้ามีมากเออมีแม่อันนี้นะ
เจ้าเอ้ยดีเฮ็ดเอง
บ่ บ่มีหยังเฮ็ดเอง <laughs> ซื้อมาหมด
อ่าก่อนสิได้บ่แม่นก็ง่ายยัดไส้ได้นี่
ไม่ง่ายใส่
ตัวแมงทุกคน
ฮักแต่ตีนอีกแม่ฮักบ่ได้จักโตแม่ฮักบ่ได้
เฮ็ดเองเนี่ยแม่
ไม่ง่ายไม่ฟัง
นี่ก็มักนะ
เอามันเอาเนื้อยัดมัน
เคยจะเลย
คือแต่บ่ได้หลาย แล้วคนที่ว่า ยัดได้หลายก็นะกุนมัน
มันจริงหรอกไปเปิดอีกก่อน
ผมไปไต่แมงข้ามจากบ้านน้องหัวปิงเนาะ
ไปไต่ไหมนี่เนี่ย
ยามไปแล้ว
เดี๋ยวไปยาม
ต้องรถตี
ยามอย่างนั้นเนาะ
หืม
เขายามไม่รู้
อืม
มันคือยัดหนาวตัว
ฮะ
ยัดหนาวตัว
คือจะว่าหนาวได้หรอ
เดี๋ยวนี้กับย่ามันแล้วนะครับ ตัวไปกับน้ำหนาวกับน้ำยามมันคือกัน
ไปเอาเนื้อเขาได้เขาใหญ่ฮะ
เขาไม่ใหญ่
อ้าว
อู้เขาได้ขายมือหนึงบักหลาย
ห้าขอแซ่บเลยล่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่เชื่อ
ไปงี้ ใกล้ไปอีก
ยายไปต่อฮานนางขายเครื่องนางตะมุนนะวะ
เราอัน อยู่พนเข่งกับบักหลายๆอืม
เอาห้านเดียวกันนะ
ของ
คนเขาบักหลายๆ เออกระเจไข่มุกหั่นล่ะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าแม่นอัน เราเป็นเจ้าของหรือว่าเราซื้อเฟรนไชส์นำเขาบอก
เพราะว่า เขาไปขยายบอกไปขายบนเก่าของมันละ
เออ บางทีเขาก็หลงมาเนาะ
อืม
อ้าวมือนี่เห็นยังมาถามเต็มเนาะ
ถามเต็มมือนี่
เขาไปจอดดูเดือน
อัน เขาก็เฮ็ดปลายคือๆแล้วก็ไข่มอกเนี่ยนะ เอออายว่า
บอ
ไข่มุก
ไข่ไข่มุกสระอูสระอู
ไข่มุก อายว่าเดี๋ยวก็อันห่านมา
ยกมือง่ายให้เขา
เออ
เออเนี่ยเออจนได้ เจ้าขยายเขา
เนื้อไก่
อ๋อบุค่ะ
เนื้อไก่
เนื้อไก่
เย็น
ผันเนื้อ
แซ่บไหนมะยา แซ่บไหน
แซ่บเนี่ย
แซ่บแหน่มาเนี่ย
แซ่บ
ต้องร้องดังๆในเนื้อตัวยาบริ
แซ่บแซ่บว่าละ
มาค่อยก็ได้
แซ่บ
อันซีนจะตกหมดละ
ป้าเค็มจะเสร็จ
เกลือมาคน เรากินกับเขาแล้วก็ว่าจ้างว่ามันเนี่ย
เอ้ยซี่เห็นทอดเห็นน้ำพริกกากหมู
ต้องให้หน่อยกันหน่อยกัน
เนาะ
เฮ็ดพริกกากหมูขายละ
หมูแล้ว
เดี๋ยวจะเฮ็ดแม่ เฮ็ดพริกกากหมูแล้วข่อยสิเปิดห้างเปิดเขาเปียก
ไปไปท่านห้างของฮันตา
เอา
ไปไปทำการไปทำการเมื่อนี้ธุรกิจมีพันธุรกิจเลยนะสนเบ้าลงกัน
ทานไข่มุก
อะไรก็เฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
ไม่จะรวยรวยอย่างเดียวนะทุกเมื่อลมเลย
อืม
เขาอินตา
ลมกับตัววันนี้มีแต่เรื่องรวยอย่างเดียวเลยรวยรวย ผมมีได้ทุกอย่าง
อันเด็กก็คืออีไดมัน
เออรวยมากเด็กอะไร
แต่
กระดูกลันครอ
แต่เป็นตาเป็นตาลองเฮ็ดอยู่
ไม่แมวหรอก
อันไหนเปิดเขาเปียกต้องได้ตื่นแต่เช้า
ป้าเมื่อยเด้อ
ตื่นดึก
ไปตลาด
ๆตื่นแต่เช้าๆไปเลือกเอาสีเลือกกระดูกเขา
เขาจ้างพนักงาน
บอกบ่จางอะไรเอาไปดิ้วเขาไว้ก็ได้เอาไปไฟเดอร์สิจากโลจากโล
เขาก็
ถ้าลายเนี่ยเขามาส่ง
ต้อง
ทานเนี่ยคือเชื่อนะเขาจะมาส่งแล้ว
ส่ง
ได้รู้แต่ก็ไม่ได้รู้บอก
แต่อันเรื่องผักหอมเรื่องเมียงอะนะคะต้องได้ไปซอกเอาเนาะ
ปลูกเองหมดแล้ว
โอ้ย
อันนี้เฮ็ดอ่ะ
ผักหอมกับปลูกเอง
เอาไงไหม
ต
ผักบัวกับปลูกเอง
เจ้ายังพอพอก่อนถ้าเอาต้มน้ำกระดูกดีๆอันเฮ็ดไอ้เขาเปียกเลยอ่ะแซ่บ
ใช่อันต้มมันนะของเขาเนี่ยนะมีต้มหัวผักบัวเยอะ
อืม
มีต้มมักนัด
ต้มแครอท
เออแครอท
ต้มหัวไชเท้า
ำ เท้า
ต้มใบเตย
แม่น
เห็นบ้านอันมันเนื้อมาเห็นเขาอ้อมมันหมุยมืดอ่ะอันแบบหัว
น้ำหูเคล็ดลับนะ
เออ
พอสดได้เคล็ดลับ
พักบัวบัวหัวเยินอ่ะ
ลองเฮ็ดผมนะ
จีเราก็ตัดแต่หัวแต่ไทยมันแหละทิมจะเลยถึงเปลือกเยอะๆมัน
จี้ได้
แม่
จีแท้
บจี้บ่หอมนะ
ขิงกะจี
อืม แล้วก็มาพริกไทยเนาะ
พริกไทยค่ะข้าวหอมปลอม
หาหอมปลอมเนาะ
เฮ็ดบ่
เขาเจอพาผักก
เฮ็ดไปอุบไป
ไหมขึ้นเจออีกละนี่มันพันธุรกิจละมือนี่นะ
งามตวงคือผู้นั้นล่ะ
คือมือคือสี่เหรอ
เออ
เออ
อะไรทำมือกันเลยทำมือกันเลย
ก็กินเหรอวะ
อันนี้นี่สั่งนี่คือมันเม็ดอยู่นี่น่ะ
ยังเอามาเหอะอยู่เนาะ อันนี้เซอร์อันนั้นงามเซอร์ไหม
ได้ขายเครื่องทีนี้
เนาะ
อืม
ฮะ
ได้ขายเม็ด
ไอ้ขายหมดแล้ว
เม็ดแล้ว
เออ
ป้า
จะขายดีแถวนี้บ้านเนาะ
ได้ได้ในบ้านนี่
ได้ในบ้าน
ในบ้านเธอเด้อ
มาคัดเลยเนาะ
อืม
ข้างโอ้น่ะนะ
ไม่เท้าเอาไม่เท้ามันไม่ไม่ตุย่าตุย่าถามว่าไปขายอยู่ดอยสิเดิมมาสัน
พอเฮ็ดเลยเนี่ย
เออเราเคยขายอยู่ด้วย
ที่เอาไปขายยีดอยใส่
เอ้ยเราเคย
ได้ไม่ได้
เสื้อสร้างแต่ในด้อยตลอดที่สั่ง
โอ้
เออ
รถ
แต่
โอ้
ได้เนี่ย
แต่กี้เราไปขายอยู่ด้วยนะ
อืมที่สั่งรถรถได้นี่
ป้าตัวตัวบุคือสสมวกไอ้อันเนี้ย
เจ้าขึ้นน่ะสิ
บ่
อืม
เออบุคือ
นี่เด้อมังม่วงน่ะ
อยากเคยมีเม็ดซื่อๆนี่
เอามาทำไม
เออหากินมะม่วงเนี่ย
เออ
เอามะม่วงกันเด้อค่ะเสร็จ
ซ้ำแม่นี่เอ้ย
อืม
อืม
จะเอามาหัวแล้ว
กินน้ำมันเบิดมาเลย
ข่อยคนอ้วนๆใส่บ่อยากคือปานใด
บ่คือบ่เลยแม่
แม่ก็บ่คือแม่ก็แห้งตุยก่อนเพิ่น
อืม ว่าไง เออเป็นยาม
เออว่ามาให้เขามอง
นะครับเป็น is traveling ไทยแต่หมวกก็คือนะไทยแต่หมวกนะไทยหน้าคนเนาะ
อยากกองเบื่อเนาะ
ก็เป็นซ่าๆเงียบๆเป็นหมวก
หนึ่งสอง
สุกคาต้นน่ะแม่
บ่ มาปุ๊บเอาอันอันปอกไม่หมดแหละ
ต้มกินและดิ
น่ะ กินแบบมาปอกมือ
เออ
ตำมะม่วงนี่ก็
อืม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 
จะ
เหนียว
จะเอาไปยันตุยกัน
กินเท่าเดิมกับจุยแล้วนี่
เอ้ากินกับมะม่วงอะนะ
มีคำว่าแม่อ่อนทวน
แม่ย่าจักปีเหรอ
แปดสิบไปเหรอ
แปดสิบไป
ธรรมดา
กินกับมะม่วงอะนะคำเดียวนึงเอ้า
อ่ากินนี่
เบิ่งหน้านี่บ่ได้
หกสิบสามเนาะไม่ยากก็ต้อง แปดสิบปลายมเก้าสิบเนาะ
แม่ย่าเออแม่เฒ่าไอ้ข้านเก้าสิบปลายปี
แม่ยายจากพี่แล้วก็
แปดสิบปลายมเก้าสิบหรือไง
อายุเท่าเดิมอายุเท่าเดิม
ก็หกสิบปลาย
อายุเท่าเดิมเนาะ
เออลูกที่สอง
อายุเท่าเดิมเหรอปี
บ่หู แปดสิบไปโอ้แปดสิบไป
กายที่แปดสิบปลาย
ไม่หมดโตสิ
เจ้าเจ้าเอาหัวได้จากปี
แม่คือพ่อบ้านเนี่ย
ภาษา
บ่หูเอาได้จักปีนะ
สิบห้าปีนั่นแหละหัว
บ่ว่า
กว่าตี
กลัวตี
ตามสุดแต่มันสิแต่มัน
ยังเด็กหน่อยอยู่เนาะ
ว่าสิบห้าปี
สิเจ็ดสิบแปด
แต่วันที่เจ็ดสิบแปดเนาะ
ตี
เออ
อ่ะแม่ยา
ปลายหกสิบปลายปีเจ็ดแปดแล้ว
ป้าหกสิบแปดแล้วนะ
เฮ้
ป้าสายหกสิบแปดแล้วนะ
หกสิบแปดหกสิบแปด
หกสิบห้าตี หกสิบแปดนะ
อีพอจักปี
บ้าบอกหกสิบแปดแล้วภาษา
หกสิบสี่เนาะ
บ้านหูชมหู
สิบสี่
เกิดห้า
หวานโอ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า
ห้าหกเก้า
สองพันเก้า
ห้าหกเก้าหกสิบหกสิบหก
ระวังนะบ้า
สองพันสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อะไร
หกสิบสี่
อ่า
ก็สิแมนลื่นพ่อสดประมาณสองสามปี
เออสองปี
ข้ามดำปีสองปียังคือ
สิบเอ็ดคน ลูกอ่ะ
ห้าสิบปลายเลย
ไปบ่กินก็บ่แข็งไม่ช่วย
อืม
บ่ได้เนาะ
แซ่บเลยแซ่บว่าหน่อยนี่
เนาะ
อันนี้คือบุแซ่บปันเด้อ
กินมือหนึ่งส้มสม
เออแซ่บไปได้มันจ้างอะสีจางๆตัวนี้นะ
สีจางๆอันเนี้ยมาแต่เฮือนพุ่น
อืม
มันสิเด้อ
ป้าอีเฮือนนั่นคือแบบว่า
ครับบอก
อืม กินกับเขาแซ่บเลย
เออ
ทันหรอปะ
ไหนแม่ได้กับข้าวอยู่อีแม่
เนี่ย นั่นเลย
กินเบอร์ไรกินเบอร์ไรคำน้อยๆคำน้อยๆแต่กินเป็นร้อยคำเลย
อย่างน้อยนี่
อันนั้นส้มได้หันโอ จักส้มหัวจักหวาน
หวาน
เหมือนอันนี้ติ
ต้นหวาน
ซูซ่าตัวข่อยได้ตัวข่อยกินน้อยสินะ
อือหือ มันก็ทดสอบปากกัน
ไปเลย
อีแม่ว่า
เถอะ
ว่าแม่ยากินข้าวน้อยซูซ่าตัวข่อยได้ตัวข่อยกินข้าวน้อย
ถ้าปกติเรากินหลายกว่านี้ได้กันมีบุรัว
แต่สุดห่วงแล้ววะ
กินน้ำเฮาแบบเฮ้ยกำเฮ้ยจะให้ต่อไอ้เขาไว้หม้อเราเดี๋ยวสังเกตบ้างไหม
อืมเฮาก็ต้อง
เขาเจียงเจอ
เฮ็ดกับข้าวหน่อยเถอะ
เฮาก็ต้องหูเจอแล้วกินเท่ามันหมดว่าสิ
ผมไปจก เอาไปจกข้างล่างแน่นี่เราบุกขึ้นไป
บ่ ก็ต้องแบบหาวิธีเอาปากไปหันละกินเท่ามันหมดเด้ออันนี้ว่าสิ
เอา แล้วเขาแบบว่าเราเราจกเอาขอเรากันนะอายเลย
อย่างน้อยนี่มักแห้ง
คือคือคน อะไร
ก็แซ่บอ่ะเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่เนี่ย
อ๋อ
กินแล้วก็กินน้ำของเราเถอะ
โต้ยปิดคลิปเถอะเด้อ
เอ้ยนี่เอาครีมมาให้อ่ะ
อืม
สามกระปุก
อะไรยัง
ครีมไปให้แม่จัน
ไอ้ไอ้นี่บอกว่าสิมาหาแต่โดนบ่มาจักเทื่อทุกคนเนาะมื้อนี้ก็
มาเพื่อ
ไอ้ใส่จับหนึ่ง
ลอยมาอีกมาฮอดไอ้นี่มากะ บ่ได้มาบ่ได้มาอยู่นี่นะบ่ได้มาฮอดเทื่อ บ่แม่นออกไปนอก อิ่มแฮงช่วงนี้นี่
แมน
อันนี้เดี๋ยวบ่เอามากินเลยไหม
กินโอจังหน่อยจึงกิน
อืมเอา
เออ
อืม
เดี๋ยวเราสิพากันกินข้าวต่อไปนะทุกคนเนาะแล้วก็ไอ้นี่เอาปิ้งจีนมาก็ค่อยๆกินนะทุกคนเพิ่มน้ำหนักทุกคนเด้ยสิลดหุ่นก็มีแต่คนเอามาให้กินเนาะเอาเป็นว่าแม่นไผที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไปซองซันนี่ channel ได้ทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ้ยคลิปต่อไปเนาะ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนสบายด
สวัสดีค่ะ
ี